กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการ
เจริญพร
อัน
เจ้าค่ะ
เจริญพร
นี้ของวันพุธนะปูเนาะ84 85มา 86
ที่ 86 ผิดแต้มเดียวนั่นน่ะ
ครับปู
ตามที่จริงวันนี้
ครับ
เลขนั้นปูจะให้แบบนี้เพราะว่าเลขปูก็เด่น7กับ 8นี่
ครับ ครับ บวกกัน ครับ ได้6กับ7
คันมันเอาใส่เรียบร้อยเลย
ครับ ไอ้นี่ของ การนั่นเด้ปูบ่ใส่ปูเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ปูบ่จับใส่
ไม่ได้จับใส่
ปูเอาแต่เอ
77 76 87 86 เรียบร้อยเลย
ครับ ครับแมนปูก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้แต่ว่าปูบ่จับใส่กัน
สูตรนี่มันจะไปนี่มันจะไปบนไปบนไปล่าง
ครับ
6 8 4 1 8 6บ่รอดหรอกวะนี่บ่รอด
ครับ ครับปู โอ้ อันนี้เอาสูตรนี้เล่นมาบอลอดมาปูมาเนี่ย
บ่รอดตรงกันกับของผู้ศรีสะเกษแล้ว
ปูศรีสะเกษตรงกันเล่นมาปู
งวดก่อนเก้าบ่มีเห็นบ่
ครับ
เหลือ8เป็นบ่
มีสี่ เหลือแปดมันโยมเพิ่นครับปู
เห็นบ่ ของผู้ศรีสะเกษนั่นมันตรงกันแล้วอยู่นี่
ครับ ของเพิ่นเขา41นี่ปู บ่าวเถาจะลงลาวพัฒนาคุณปุ้ยบัวใหญ่ให้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อนะครับจังรอชมพร้อมกันนี่แหละครับผม ของเราปู่578และก็ลาวพัฒนาคุณปุ้ยบัวใหญ่พร้อมท่านผู้ชม นะครับ ก็ได้นำปัจจัย FC เพิ่นฝากมาทำบุญน้ำปูน้ำเด้อพี่น้องเด้อถวาย
FC ขออย่างเดียวคือ
ครับ
หลุด
ลูดมาปู
8 ว่าหันเห็นบ่
ครับ แม่นปู
ถือ86
ครับ
เขาจะบ่ย่านดอกหลุดเขาจะเล่นตัวละ5 บาทเท่านั้น
ครับผม เอา วิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง ปูก็ส่งให้ตั้งแต่เมื่อวานแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าอยากมาพา FC มาหาปูนะครับมาถวายปัจจัยปูน้ำมาให้ปู เขียนให้มาฟังปูน้ำท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าก็จะลงลาวพัฒนาคุณปุ้ยบัวใหญ่ให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อในคลิปนี้ไปเลย นะครับ วิ่งลูด2กับ3 28 29 38 39นะครับ32 23
ลายมือแล้วมันบ่เบิ่น
<laughs> มันหลายมือแล้วเนาะปู
กันเบิ้ลไว้บ้านี่
เอาปูว่าบ่มาเบิ่นหลายมือแล้ว
เลขติดประจำวันศุกร์206
ครับ 22 00ถ้าไม่เบิ้ลไม่ใช่ปู่578ได้พี่น้องเด้อ ต้องมีกันปูจะกันเบิ้ลเลขประจำวัน
206เลขติดประจำวัน
ครับ33พร้อมมาปัว
มีเท่านี้ล่ะเลขเบิ้ล
กับ
อันนี้ก็จะเริ่มด้วยนี่เคยปินด้วยนี่
เป็น99
66เลขเป็ด99
วันที่ 8ปัวแม่นครับวันศุกร์ที่8ธันวาคม66ปู578ใช่ไหมนะปู
วันที่ 8
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวของคุณปุ้ยบ่าวเฒ่าจะเอาลงคู่กันให้
จะหาตัวเด่นให้บัดนี้
จะหาตัวเด่นมาปู
12 1เป็น12
ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อท่านผู้ชมเด้อครับเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นทำงาน
กำลังวันพุธ
ครับ
กำลังวันอังคารงวดก็กำลังวันพุธ มี17 12 7เป็น8 14 4ต้อง8 4กับ8ต้องมาให้เห็นลาวพัฒนาไปเบิด
ครับ
นั่นน่ะ ออก4ยังล่ะ ออก4
41
4186บอก
แมนครับ4186ปู
12 7เป็น8 14ถ้ารูดคือ8กับ4ไปเบิด
ครับเอาวันศุกร์นี่เลยปู
สูตรคูณไปควบคูณกำลังวัน
วันศุกร์กำลัง
12 1เป็น12มัน
วันศุกร์นี้
นะวัน 12 12 1เป็น12
12 1 เป็น 12เอา ติด 2
ติด 2ไว้ติด2ไว้บัดนี้
ติด2ปู นะครับ ติด2 28 29นะครับผม ของคุณปุ๋ยเดี๋ยวรอเลยพี่น้องได้จะรอสรุปให้
ติด2 ไว้เลขเด่น2
ครับ 22นะครับ ปูว่าบ่เบิ่นลายมือแล้ว มาแน่วันนี้
ไม่ได้
เอาท่านผู้ชม
เรียนสอง
เด่น2
ถ้าจะวิ่งนะ FC จะวิ่งลูดนะวิ่งสองเลยสามบ่เด่น
วิ่งรูด เน้นไปที่ 2ครับ เอานะครับ2นี่ตัวร่องตรงกันนะครับเนาะตรงกันก็ถือว่าคุณปุ้ยบัวใหญ่นี่ครับวิ่งรูด0กับ9รอง2แต่ว่าปูวาเด่น2ชนกันก็คือ28 29นะครับปูขอให้ไรนะครับผมนี่ครับชนกันตัวนี้นี่ครับผมชนกัน28กับ29ครับของปูศรีสะเกษกับชนกันบ่ปู
นี่บอกของผู้ศรีสะเกษ
บ่อันนี้ของคุณปุ้ยบัวใหญ่
ผู้ศรีสะเกษอันนั้นต้องผู้ศรีสะเกษส้น28
ชนที่28นะปูนะ
นะ
28แล้วก็22แล้วก็66ค่ะ ชนกันสามคู่
อันนี้ของ
ของปู่ศรีสะเกษ
ผมส่งให้ปูเมื่อวาน
ปู่ศรีสะเกษเบิ่งมันส้นกันเนาะ
ครับเอาท่านผู้ชมนะครับเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้ลาวพัฒนาบ่าวเถาลงของคุณปุ้ยบัวใหญ่ให้ด้วยวิ่งรูด0กับ9นะครับเด่นที่0นะครับเด่นรองคือ9นะครับตัวรองคือ2 07 08 09นะครับเน้นที่08กับ09 97 98 99เด่นรองครับตัวรองคือ2 2 0 28 29ตรงกับปู่578คือ28กับ29นี่ครับปู่ 5อันนี้ที่บ่าวเท่านะครับส่งให้ปู่
ปู่ศรีสะเกษ ส้น28
578มี28 22น้ำปู
นะ
66น้ำปู่ศรีสะเกษ
ชนกันสามคู่ค่ะ
ชนกัน
หกบ่มีนะ
ครับ6บ่มีบ่ปู
หกนี่มายากเพราะว่างวดมันหันก็ตัดออกล่ะ
เอาท่านผู้ชม
ปู่ศรีสะเกษตัดเก้า
ครับ
ตัดเก้าเพิ่นออกเหลือ8ตัวเดียวเด่นออกมากับ8บัดนี้บ่มีหกเราต้องส้นสองตัวเดียวกันส้นสองแล้วสองสูตรมันส้นสอง
ครับ เอา ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอของปู578เด่น2รอง3ครับ28 29 3 38 39นะครับ32 23กันเบิ้ล22 00 66 33เน้นที่ติด2ครับ28 29 32 23แล้วก็22แคปหน้าจอท่านผู้ชมกราบขอบบุญขอบคุณปู
ส้นกันอยู่สามสำนักอยู่นี่ก็คือ
นะครับผม ครับ
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ตัวนี้
ครับ28
ส้นกันสามสำนัก
ครับผมเอาท่านผู้ชมโชคดีนะครับเนาะครับพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ